ทุกคนครับ เห็นไหมครับว่าบ้านพี่รวยแค่ไหน ดูปืนดิครับ ขนาดปืนพี่ยังเป็นสีทองเลย เอาละฮะ ผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมในเกม Call of Duty Mobile นะครับผม ซึ่งก็ได้เห็นคลิปผมไปแล้วนะ คลิปไฮไลท์ที่ผมได้ตัดแล้วลงไปละ คลิปประมาณ 3 นาทีกว่าๆเนี่ย คิดคู่ใช่ไหม แต่ว่าวันนี้ผมจะมาเล่นคิดแบบปกตินะครับผมก็เดี๋ยวจะบอกของแต่งด้วยนะครับ ว่าผมแต่งยังไงนะครับ โอเคเราไปดูที่ของแต่งกันดีกว่า ของแต่งนะครับ ผมก็จะแต่งเป็นประมาณนี้นะครับ ชิ้นแรกนะ ชิ้นแรกถุยอะไรล่ะ ของอย่างแรกครับผมออกเป็น ออกอะไร <laughs> ผมใช้เป็น เก็บเสียงเล็งเร็วนะครับ ก็ปกติปืนนี้มันก็เล็งเร็วอยู่แล้วไง ถ้าเล็งเร็วเข้าไปอีกก็ ดีนะครับ หรือไม่ก็จะติดตัวนี้ก็ได้นะ ระยะ damage นะครับ แต่ว่าผมไม่ติดนะ ผมเอาแค่นี้แหละ เพราะว่าผมไม่ได้ยิงไกลขนาดนั้นนะครับ พันท้ายครับ ผมออกเป็นพันท้าย ใช้เป็นพันท้ายอันนี้ครับ ความแม่นยำ ความนิ่ง แล้วก็ความเสถียรนะครับ ก็ เวลาเรายิงเราจะได้ไม่กระตุกเราจะได้ยิงแม่นนะครับ ถ้าอยากให้แม่นก็ไว้เปลี่ยนในตัวเนี้ย เป็นไอ้นี่แทนนะครับ แต่ว่าผมเอาอย่างนี้แหละ เลเซอร์ครับ เลเซอร์เนี่ยจำเป็นมากๆกับการเล็งนะครับ เราใช้เป็นเลเซอร์ อะไรความแม่นเมื่อเล็งแบบไม่ยิงแล้วก็เอ้ยทุยยิงแบบไม่เล็งแล้วก็ยิงแบบ เล็งยิงนะครับ แต่ว่ามันจะลบเลเซอร์ช่วยเล็งออกไปนิดนึง ผมก็ไม่เข้าใจทำไมต้องลบด้วย <laughs> โอเคอย่างต่อไปครับใต้ลำกล้องครับ ผมใช้เป็นคลิปตัวนี้ นะครับ จะคุมแรงดีดแนวตั้งแล้วก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับ ถ้าใช้เป็น ตัวนี้นะครับมันจะลดความไวในการเล็งแล้วก็ลดความเร็วขณะเคลื่อนที่ด้วยนะ ผมก็เลย ใช้ตัวนี้แทนหรือจะตัวนี้ก็ได้นะ งั้นผมเปลี่ยนเป็นตัวนี้แล้วกัน มันน่าจะนิ่งกว่านะครับ คือแม็กนะครับ ผมใช้เป็นแม็ก reload เร็วนะ ซึ่งเป็นปืนที่ยิงหมดไวอยู่แล้วนะครับ ก็เลยต้องใช้เป็นแม็ก reload ไวนะ ถ้าใช้เป็นแม็กเพิ่มความจุ magazine ก็ ต้องรอประมาณ 2-3 วินะครับ กว่าจะ reload เสร็จ โอเค ของแต่งผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปดู camo ก่อน แล้วคนจะสงสัยว่า เฮ้ยพี่มึงไปเอา camo สีทองจากไหน ถ้าดูตาม YouTube มานะครับ น้องๆก็จะรู้นะครับว่า camo สีทองเนี่ย ได้จากการทำภารกิจใช่ครับ นี่ครับผมทำภารกิจครบทุกอันนะครับ เนี่ยครบมาแล้ว ครบหมดทุกอันครับ แล้วก็จะได้ camo สีทองมานั่นเอง โอ้แล้วยังมี camo อีกอันนึงนะครับ แบบแพลตินัมนะครับ แต่ทำไม มันเป็นสีนี้วะ
A few moments later.
A few moments later.
ว้าวสุดยอดไปเลย โอ้ยตก เออ <laughs> เอ้ยยังไม่ตั้งตัวเลย sorry เด้อเฮ้ยมีคนจะปืนผม อ๋อแล้วกู จะกดเล็งสองครั้งทำไมวะ เอ้ยกลายเป็นว่าผมเป็นไก่แค่นั้นไม่ครับเราจะชนะ ไม่เห็นเหมือนในคลิปเลยอ่ะพี่โดนครับ หัวแตกไปครับ โอ้ มันแหลกอ่ะ <laughs> มันแหลกอ่ะ ไม่ตีขาตายสักตัวเหรอ ตายจะสักตัวเฮอะ สวยสามตัวมา โอ้โหตีรถทำไมล่ะโอ้ ในคลิปถ้าดูในคลิปอาจจะไม่แหลกนะแต่ของผมมันแหลกนะ เนี่ย แต่ก็เล่นได้แหละ
お前はもう死んでいる。何？
ตูมระเบิด <laughs> โอ้ยมีคนปล่อยฮอทุกคน มีปล่อยฮอมาแล้ว โอ้แหลกจังวะ ผมไม่มีอันนี้ด้วยดิ Rocket Launcher สวยเพื่อนอย่างนั้นแหละแตก ถึงแหลกเราก็เล่นได้อยู่โอ้โดนปลา
Nope, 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 nope.
โอ้ยแหลกจังว่ะ headshot ไป headshot ไประเบิดตู้โอ้ได้สองตัว เฮ้ยระเบิด
A few moments later.
มาก็มาดิครับก็มาดิครับ มีคนเล่นปืนกูด้วย ปืนเต็มนี้มาเล่นได้ไง ก็มาดิครับก็มาแหลกก็เล่นได้ แหลกก็เล่นได้ แหลกก็เล่นได้อ้าวผมปิดฉากด้วยสวยครับแม่ โอเคครับเดี๋ยวเราปีนด่านกันบ้างนะ เดี๋ยวเรามาด่าน นกทากันมากแต่ทำไมผมเข้ามาแล้วมันบวกกันเลยวะ มันเป็นบอทเหรอฝั่งโน้นอ่ะ ผมว่าเป็นบอทแน่นอน มันก็มาดิครับโอ้โหมีคนด้วยครับไม่ได้มีแค่บอท มีคนด้วยครับไม่ได้มีแค่บอทแต่ว่า ตอนนี้ถ้ามาเจอบอทแล้วเกมจะจบด้วยนะ โอ้ย <laughs> ไม่เอามาตา สวยแตกไปดิครับ หิวตีน วัยรุ่น เมื่อไรจะโดน โอ้เมื่อไรจะโดน สักที รอคืนวันแรมปี จะติดลิขสิทธิ์เหรอวะ จะติดลิขสิทธิ์ไหมครับเนี่ย เอ้าเพื่อรัดอีกครับมันแหลกด้วย โอ้ยโห มันจะหยาบศักดิ์ศรีของเราเกินไปแล้ว เอาเครื่องบินไปเด็ก ตายเลย ลอยครับแตกไปครับ เอ้ย ก็มาดิครับก็มาดิครับ อ้าวผมปิดฉากด้วยครับ 7K โหสลัด สัตว์จะต้องเรียกร้อง <laughs> แต่คำคมอะไรของผมวะ นี่ครับโดยฉากสวยครับ ยังไงครับปรับด้วยความไหลครับจังหวะนี้ครับยังไงครับตู้เขาจะเปลี่ยนสไนเป็นพกครับแล้วก็ตายก่อน <laughs> ผมก็พากอะไรก็ไม่รู้ เอาเป็นว่าผมจะเล่นน้อยแค่นี้ก็แล้วกันนะครับแบบ หาคลิปลงอะไรอย่างงี้ คลิปหน้าครับผมจะมารีวิวปืนนี้นะมันจะมารีวิวมาเล่น ปืนนี้ให้ดูครับ Barrett ครับหรือว่าปืนอาร์ติกตั้งอะไรวะ <laughs> เอาเป็นว่ามันเป็นปืน Barrett นะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็ อัพเลเวลจนครบทุกอย่างแล้วนะครับ ที่ผมเล่นก็เพราะว่าผมไปตาม YouTube ช่องหนึ่งหรือช่อง พีลิงอะไรก็ คนน่าจะรู้จักนะครับที่ cast Call of Duty นะผมก็เลยลองเล่นตามครับ มันก็ปรากฏว่าเฮ้ย ปืนดีว่ะ <laughs> อะไรอย่างนั้นนะครับซึ่ง ผมจะมาเล่นปืนนี้ให้ดูนะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ครับ เจอกันครับบ๊ายบาย